สวัสดีจ้า น่ารักเลยอะ
นี่ประมาณกี่ปีพี่ภาพนี่
ภาพนี้น่าจะ40ขึ้นครับเพราะว่าผม50แล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่ว่าพี่ชายเขาตอนนั้นแค่6-7 ขวบเอง
ครับ
ครับ
พี่คนไหนเนี่ยครับพี่
พี่ชายครับเป็นพี่ชาย
อ๋อเป็นพี่ชายใช่ไหมอ๋อครับครับ
ใช่ใช่ใช่
สุดยอดเลยเนาะ
ครับผม
ภาพ40-50 ปีแล้วเนาะ
ครับครับ
ก็เลยใช้กล้องตัวนี้ถ่ายเลย
ครับ
เป็นฟิล์มมาเนาะ
ครับ
คือกล้องของพี่เราต๊อกอะ
ใช่ครับกล้องของลุงต๊อกแก
อ๋อ
แล้วก็ แม่เขาขอซื้อต่อแกมา
ครับก็เลยถ่ายทิ้งไว้ตั้งแต่40 ปี
ขายให้แม่ตั้งแต่วันนั้นมาแม่ก็ใช้ตัวนี้มาตลอด
เมื่อ40 ปีที่แล้วนะพี่
ครับโอ้ตัวนี้น่า50ขึ้นแล้ว
อ๋อ50 กันนะ
กล้องตัวนี้
ครับ
ครับ
ครับผมสุดยอดครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับผม